สวัสดีพี่น้อง มาสวนทุเรียนพี่น้อง หายไข้แล้ว หายไข้แล้วก็มาทุเรียน มาสวนพี่น้อง โอ้ มาพอดีอันลูกน้องเขาตัดกิ่ง พี่น้องตัดออกได้นี่ บ่ว่าเห็นมันเป็นอันนี้ แล้วเขาสิตัดออกตอนกิ่งให้มันงามเนาะพี่น้อง เขาสิตัดออก ตัดแขนง เขาเอิ้นว่าแขนง ตัดมันออกเนาะ บ่ต้องเสียดายมันพี่น้อง สิตัดออกแบบนี้ อันนี้เขาสิตัดออกเบิดทุกกิ่ง สิตัดออก อัน โอ้ มันเป็นเพลี้ยพี่น้อง มันเป็นเพลี้ย เพลี้ยขาว โอ้ เป็นเพลี้ย เป็นอันนี้ เป็นเพลี้ยขึ้นมาเต็มเลย เพลี้ยเยอะๆ เนาะหมูนะ เพลี้ยขาวๆ นี่ เออ เต็มเลย ฉีดยายัง เพลี้ยมันขึ้นหลายๆ พี่น้อง เพลี้ยมันขึ้น เพลี้ยขาวๆ มัน เพลี้ยขาวๆ มันพี่น้อง
แจ้เพียบ
แล้วเต็มเลยเนี่ย เนี่ย ยังไม่ได้ฉีดยาใช่ไหม
ยัง ฉีดเมื่อวาน ฉีดทั้ง
ฉีดแล้ว ต้นนี้ฉีดยัง ทำไมไม่ฉีดอ่ะ
อันนี้ยังไม่ฉีด
ยังใช่ไหม
เนี่ยวันเนี้ยเจอแน่ เมื่อวานฝนมันลงไงเย็น
อ๋อ เห็นมันเต็มเลยอะ
ธรรมชาติ
ต้นนี้ถามหรือยัง อันถามเขาหรือยังว่าอันพันธุ์อะไรเนี่ย
ไม่ใช่ต้นนี้ ต้นนี้ไม่รู้หรอก
นะ เอามาปลูกลืมไปแล้ว
ต้นนี้มันเหลือเก่าไง ซื้อมาอีกต้น 10 ต้น เสริม
อันนี้อันเนี้ยซื้อมาปลูกแล้วพี่น้อง ซื้อมาตั้งแต่อันเฮ็ดสวนทีแรกเนี่ยซื้อมาแล้วบ่จื่อ บ่จื่อว่าต้นทุเรียนอันพันธุ์นี้พันธุ์หยัง แม่มอนก็สิบ่จื่อเอามาปลูก นี่ปลูกสองต้นนี่ปลูกแต่อันที่แรกเลยแบบว่าเฮ็ดสวน เฮ็ดโคนหยังแหละ แล้วก็เลยซื้อมาปลูกสองต้นนี่จื่อบ่ได้ มันสิเป็นต้นน่ะทุเรียนอันนี้ อีหยังก้านยาวบ่ หรือว่าอันต้นอีหยังแม่มอนก็บ่จื่อ ซื้อมาสี่ต้นนี่ปลูกต้นคู่นี่ ซื้อมาแล้วก็ปลูก แล้วก็เลยบ่จื่อพี่น้อง ก็เลยให้อันคนที่ว่าเขาฮู้จักอะนะ ถามเขา คันเขาเจ้ามาเลยถามเขาว่ามันพันธุ์อีหยัง พันธุ์อีหยัง สองสี่ต้นอะนะ เป็นก้านยาวหรือว่าอันอีหยัง กบดำเนี่ย แม่มอนซื้อสองอย่างเนี่ย บ่ กบดำกะแม่นก้านยาวนี่สี่ต้นพี่น้อง พอจื่อได้ <laughs> ปลูกเองแต่บ่จื่อพี่น้อง บ่จื่อ ปลูกแล้วก็จำกันบ่ได้เนาะพี่น้อง จำกันบ่ได้
ไอเราเพิ่งใส่ไปไอ้
ใช่
4 วันเนี่ย
มันใส่ไปไม่กี่วันนี่เอง
เออ
มันก็อย่างนี้แหละทุเรียนนะต้องรอเนี่ย
ใช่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 
ใส่ปุ๊บเนี่ยเขียวปั๊บมันก็มี
โอ้ยโอ้ยเป็นยาคนมันยังไม่ออกในตอนนั้นเลยกินปุ๊บหายปั๊บ เออ
ขนาดฉันไปหาหมอยัง2 อาทิตย์เพิ่งหาย
เออก็ถึงว่าเลยไอ้ขนาด
ภาษาอะไรเนี่ย2 อาทิตย์เพิ่งจะหาย อะไร เห็นแล้วตัดแล้วเสียดายนะหมูเนี่ย
เสียดายแหละเจ๊
ยังว่าแล้วเราเห็นแล้วเราเสียดาย
แต่ง
ฮะ
มันต้องแต่ง
เหรอ
ไม่แต่งไม่ได้ไม่แต่งแล้วทุเรียนมันไม่โตมันไอ้นี่
ฉันเห็นแล้วฉันเสียดายอะก็ตัดถูกเสียดายเห็นตัด
โอ้ยบางทีกิ่งใหญ่วันนี้อีกเจ๊
เหรอ
โอ้ที่กิ่งใหญ่ตัดอะ แต่มันต้องตัดออกมันไม่ตัดไม่ได้
เห็นแล้วก็เสียดายมันเดินไปกับเขาเนี่ย
หมูอย่างนี้เอาไว้ประเดี๋ยวขั้นต่อไปประเดี๋ยวเราซื้อปุ๋ยมาให้
ได้ได้เพราะว่าขี้นกกระทาหน้าฝนหนูยังไม่อยากใช้
เออ
เอาไว้ใช้หน้าแล้งดีกว่า
เป็นไรเหรอหมู
ไอ้ใช้ขั้น
มันไม่ดีอะ
ขี้นกกระทากลัวมันเชื้อราสิ
อ๋อ
เพราะว่าหน้าฝนอะมันจะแฉะอยู่แต่ในโคกไงอันนี้มันไม่ไปไหนมันจะสะสมเชื้อรา
ไอ้ใช้ขั้นหนึ่งมันใช้ไอ้กี่ลูกว่าหมู
ปุ๋ยเหรอ
เออ
ประมาณสี่ลูก
สี่ลูกอะ
ทั้งหมดสวนนะนะ
เออเอาไอ้นี่ก็ยังเหลือสี่
เหลือ 3 ลูกกว่า
อ๋ออย่างนี้ก็เท่ากับขาดอยู่แค่ลูกขาดอยู่แค่ลูกลูกไอ้ลูกสองลูก
ใช่ เพราะว่าโคนโคกหนูจะใส่แค่3-4กำมือเอง
เหรอ
ใช่
ไอ้มันจะน้อยไปหรือเปล่าวะหมู
มันก็ไม่น้อยมันก็ไม่เยอะไงเฮียเพราะว่าเราต้องดูเนี่ยมันยังอยู่เลยปุ๋ยเนี่ย
เออครับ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 ได้ไอ้
เพราะว่าถ้าเราน้อยเกินมันก็ขาด
เออ
มากเกินมันจะเหลือง
อืม
แล้วก็ใส่ประมาณนี้แหละเฮีย
เออเอาได้
อืม
ใส่ปริมาณของมัน
ไอ้อย่างนั้นประเดี๋ยวถ้าก็ไอ้ประเดี๋ยวถ้าหมูจะใส่ครั้งต่อไปหมูก็โทรบอกหมูก็บอกผมกันแล้วกันไอ้ประเดี๋ยวผมจะซื้อไอ้อะไรปุ๋ยไอ้หญิงงามมาหรือไม่ก็เป็นไอ้เขาแก้วอะไรมา
เขาแก้วก็ได้ก็ยิ่งดีเฮียแต่มันจะแพงหรือเปล่าเขาแก้ว
โอ้ยช่างมันเถอะไอ้ของไอ้จะไปแพงอะไร
ยังอยู่เลยเนี่ย
เออ
มันยังไม่ละลายไม่เต็มที่หรอกมันยังกินไม่เต็มที่ดูโคน
เอออยาก
อยากซื้อแตงมาปลูกอีกเนาะหมู
เอาไว้
อยากซื้อแตงมาให้อีก
ลูกเวลาตัดหญ้าแล้วมันลำบากเนี่ย
เหรอ
เพราะว่าต้องให้โคนมันเตียนแล้ว
อ๋อนึกว่าอันนั้นจะซื้อแตงมาให้ปลูกอีก อยากกินแตงไง
เนี่ยเอาไว้อีกปีหนึ่งผลยิ่งใหญ่กว่านี้อีก ไอ้ประเทศก็
เพราะว่าอันตอนนั้นแม่มอนปลูกแตงพี่น้อง ซื้อเม็ดแตงมาให้ลูกน้องปลูก โอ้ย งาม แตงนะ ส่ำสิกินพี่น้อง ว่าเต็มเบิดนะ มือแตงมายามใดขนแตงอัน แตงไทยอะ แตงสุกอะ เต็มเบิดเลย แม่มอนมายามใด เอาเมือเทื่อละ 10 หน่วย กินกันจนบ่หวาดบ่ไหวพี่น้อง แล้วคิดว่าอยากได้มาปลูกอีก เพราะว่าเอามาปลูกแล้วก็มันเกิดมาแล้วมันสิเต็มนะ มันก็สิตัดหญ้ายากเนาะพี่น้อง เขาเจ้าตัดหญ้า เขาสิตัดหญ้ายากนะ เขาสิตัดหญ้ายาก เขาก็เลยบ่อยากปลูก เขาก็เลยบ่อยากปลูก ซั่นแล้วปลูกหมากแตงอะงามแท้ๆ เด้พี่น้องเอ้ย อันว่าสิใส่หมวก แม่มอนว่าสิใส่หมวกพี่น้อง ก็เลยหมวกอยู่รถ ก็ไม่ได้เอา ฮ้อนแดด แม่มอนสิขึ้นก่อนเด้อ บ่ไหวเด้อ ฮ้อนแดด ตากแดดบ่ได้ ลุกแต่ไข้ใหม่พี่น้อง บ่อยากตากแดดปานใด อยากเข้าฮ่มก่อน ให้เฒ่าแก่กับลูกน้องเพิ่นอยู่พุ้นแหละ แม่มอนเข้ามาก่อน แดดสักจะบ่ไหวแล้ว แดดบ่ได้ ลงแดดหน่อยหนึ่ง เอาบ่สบาย เอามาก่อน โอ้ย วิ่งขึ้นมาพี่น้อง ฮ้อน เหงื่อแตกเลย เหงื่อแตก วิ่งขึ้นมาแต่ฮ้อน มันแบบว่ามันเบิ่งมันคือสิบ่แดดพี่น้อง แต่มันอันอิหยัง แดด ซื้อมาสองถังเด้พี่น้อง ไปซื้อมื้อมา เพราะว่าทุเรียนเฮาใหญ่เลยสิได้อันผสมยาแล้วจึงสิได้ฉีด เขาสิตั้งเป็นจุด เพราะว่าอันเนี้ยอยู่อันสวนทุเรียนเนี่ยมันมี 25 ไร่พี่น้อง 25 ไร่ ต้นทุเรียนมันจะมีอยู่ 1,000 ต้นพี่น้อง เพราะว่าปลูกคู่ เขาก็สิตั้งเป็นจุดนะพี่น้อง เขาสิตั้งเป็นจุดไว้ ใส่ ซื้อมาอยู่อันสามถังพี่น้อง เขาสิตั้งอยู่เป็นจุดเนาะ เอาใกล้สิเบิดแล้ว ปุ๋ยใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง ปุ๋ยขี้นกกระทาเด้อพี่น้อง อยู่สวนนี่สิใส่ขี้นกกระทา ซื้อมาแต่ละเทื่ออัน เขาสิสั่งเทื่อละ 20 ตันเลยพี่น้อง ซื้อเทื่อ 20 ตันมาไว้ เพราะว่าไอ้ขี้นกกระทาเนี่ยมันบ่ค่อยมีเนาะพี่น้อง มันบ่ค่อยมีเด้ เพราะว่าอันลางเทื่อกะ มันเป็นโรคระบาด เป็นโรคระบาดมันบ่มีขี้นกกระทาตลอดค่ะ เวลามันมีแหละขาประจำเพิ่นก็สิโทรมาบอกว่า มันสิเบิดแล้วนะ ต้องซื้อเก็บไว้ เอามาเทื่อละ 20 ตันพี่น้อง 20 ตัน ฮ้อน <laughs> ก็เลยเข้ามา
กลัวให้เด็กมันเยอะ คุณครูก็กลัวไอ้ตกงาน เพราะว่าถ้าเด็กมันน้อยแล้วก็เดี๋ยวโรงเรียนไอ้โดนยุบ เออก็ขนาดเป็นลูกต่างด้าวแล้วเด็กมันพูดไม่ได้ คุณครูจะมาอ้อนวอนก็คุณดูกันครับ เออ ไอ้แล้วถ้าเด็กไทยอย่างนี้ด้วยยิ่งไม่ได้ไปพูดถึงเลย
อ่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย